อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ สวัสดีลูกๆห้องป หนึ่งทับหนึ่ง สำหรับวันนี้เรามาพบกันกับคุณครูเปิ้ลในวิชาภาษาไทย ซึ่งเมื่อวานคุณครูให้เราได้ฝึกอ่าน รู้จักคำนำเรื่องในบทที่สิบ นะคะ เรื่องอะไรเอ่ย เรื่องเพื่อนรู้ใจ นะคะ เราได้ฝึกอ่านกันแล้วใช่ไหมคะ ในวันนี้คุณครูจะให้เรานะคะมาทบทวนรู้จักคำนำเรื่องในบทที่สิบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เราฝึกทบทวนและฝึกอ่านไปพร้อมกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
หลังจากนั้นนะคะให้เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมานะคะ นั่นก็คือหนังสือภาษาพาทีที่เราจะใช้เรียนกันนะคะ และให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่หนึ่งร้อยหกและหนึ่งร้อยเจ็ดนะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของ บทที่เราจะเรียนกันนะคะวันนี้ บทที่เราจะเรียนกันนะคะในวันนี้ก็คือ บทที่สิบชื่อว่า เพื่อนรู้ใจนั่นเองค่ะนักเรียน เมื่อเด็กๆเปิดมาในส่วนของบทที่สิบแล้วนะคะ หน้าถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ รู้จักคำนำเรื่องนะคะ ซึ่งจะอยู่ในหน้าที่หนึ่งร้อยแปดและหนึ่งร้อยเก้าของหนังสือนะคะ ก่อนที่เราจะรู้จัก ในส่วนของเนื้อเรื่องเราก็ต้องมาทำความรู้จักคำนำเรื่องกันก่อนนะคะเด็กๆ โดยให้นักเรียนฝึกออกเสียงตามคุณครูนะคะ ทีละคำ เด็กๆมาเริ่มอ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะ เรามาเริ่มกันที่คำแรกคำว่า ปาก คำต่อมาค่ะคำว่า ข้าว คำต่อมาค่ะคำว่า แขน คอก ป้อน ทีนี้ให้นักเรียนมาฝึกอ่านออกเสียงคำเพิ่มเติมนะคะ ตามคุณครูนะคะ ทีละคำ มาเริ่มกันที่คำแรกค่ะคำว่า จะ สิ เช้า ฝ่าย ดึง โยก นัก ยัง ดัน ถัดมาค่ะ เค็ม รส เปิด ส่วน ไกล ไหน หลับ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ คำต่อมาค่ะ คำว่า ภูเขา ร่างกาย แข็งแรง ดูดน้ำ ดูดดิน นอนตะแคง ถัดมาค่ะนักเรียนมาฝึกอ่านออกเสียงเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ มาเริ่มกันที่คำแรกค่ะ รู้ใจ กระพือ ข้างหน้า เนินดิน อร่อย ชักช้า ดินโป่ง ประโยชน์ เด็กๆฝึกอ่านออกเสียงได้เก่งมากๆเลยค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้ฝึกอ่านออกเสียงแล้ว ทีนี้เรามาเริ่ม ทำความรู้จักความหมายของแต่ละคำนะคะ ในรู้จักคำนำเรื่องว่าแต่ละคำมีความหมาย หรือว่าหมายถึงอะไรกันนะคะเด็กๆ คำแรกค่ะคำว่า ปาก หมายถึง อวัยวะของคนและสัตว์สำหรับกินอาหาร และใช้ออกเสียง ต่อมาค่ะคำว่า ข้าว หมายถึง ชื่อไม้ล้มลุก เมล็ดใช้เป็นอาหาร ถัดมาค่ะคำว่า แขน หมายถึง อวัยวะที่ต่อจากไหล่ทั้งสองข้าง คำว่าคอก หมายถึง ที่ล้อมขังสัตว์บางชนิด เช่น วัว ควาย ม้า หมู ต่อมาค่ะ คำว่า ป้อน หมายถึง เอาอาหารส่งให้ถึงปาก หรือใส่ปากให้กิน คำว่าภูเขา หมายถึง พื้นที่ที่มีระดับสูงขึ้นจากบริเวณรอบๆ ตั้งแต่ หกร้อย เมตรขึ้นไป ต่อมาค่ะคำว่า ร่างกาย หมายถึง ตัว รูปร่าง คำว่า แข็งแรง หมายถึง มีสุขภาพดี ไม่เจ็บป่วย คำว่า ดูดน้ำ หมายถึง สูบน้ำด้วยปาก คำว่า ดูดดิน หมายถึง สูบดินขึ้นด้วยงวง วงเล็บ ใช้กับช้าง และคำต่อมาค่ะคำว่า นอนตะแคง หมายถึง อาการนอนเอาข้างลง ดังรูปภาพนะคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆสำหรับการอ่านออกเสียงและ การทำความรู้จักของความหมายของแต่ละคำในรู้จักคำนำเรื่องบทที่สิบนะคะ สำหรับวันนี้ให้นักเรียนกลับไปอ่านทบทวนบ่อยๆนะคะ
ในส่วนของกิจกรรมในวันนี้ คุณครูจะให้ลูกๆฝึกแต่งประโยคนะคะ ทั้งหมด ห้าคำด้วยกัน คือข้อที่หนึ่ง ปาก สอง ข้าว สาม ป้อน สี่ ร่างกาย ห้า แข็งแรงให้ลูกๆนะคะ ฝึกแต่งประโยคคำทั้งหมด ห้า ข้อ ลงในสมุดวิชาภาษาไทย ก่อนที่จะลงมือเขียนนะคะ ให้เราเขียนวันที่ทุกครั้งให้เรียบร้อย และเมื่อทำงานเสร็จแล้ว อย่าลืมขีดเส้นใต้และเขียนชื่อชั้นของนักเรียนให้เรียบร้อยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากลูกๆไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปค่ะ